เตรียมตัวรับพร สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีพายุโกภวัตอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พะลังโสอัฏฐลัทโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติพิสาอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยาติพิเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทสหสัพเพหิยาติพีภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ